สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำฟังก์ชันที่มีอยู่ในโปรแกรม GSP นะครับว่ามีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ ก็ มาที่จำนวนนะครับ แล้วก็เครื่องคำนวณ ก็จะมี ฟังก์ชันอยู่ตรงนี้นะครับ วันนี้จะมาแนะนำฟังก์ชันที่อยู่ด้านล่างนี้นะครับ ก็จะเป็น ABS ก็หมายถึง absolute นะครับ SQRT ก็คือ square root นะครับ อันนี้ก็เป็น ln นะครับ ln นะครับ ln ก็คือ log ฐาน e นะครับ อันนี้ก็จะเป็น log นั่นเองนะครับ ส่วนตัวด้านล่าง sgn ก็คือ sin num นะครับ round ก็คือประมาณนะครับ แล้วก็ trunc นะครับ เดี๋ยวจะมาดูว่ามัน ใช้งานแล้วค่าของตัวเลขจะออกมาเป็นอะไรบ้างนะครับ มาดูอันแรกก่อนนะครับ ก็คือ absolute นะครับ เดี๋ยวเรามาลองกำหนด พารามิเตอร์กันนะครับ สมมุติเป็น p แล้วกันนะครับ พารามิเตอร์ p นะครับ ก็เพิ่มขนาดตัวอักษรนิดนึงครับ จากนั้นนะครับเราก็จะมาดูฟังก์ชันของเรานะครับ เราจะมาคำนวณ absolute p นะครับ absolute ก็หมายถึงค่าสมบูรณ์นั่นเองนะครับ เครื่องหมายก็จะออกมาเป็นแบบนี้นั่นเองครับ ก็คือ สมมุติเป็นลบ8นะครับ p เป็นลบ8 absolute p ก็คือ 8 นั่นเองนะครับ ค่าสมบูรณ์ก็จะเป็นบวกเสมอนั่นเองครับ ต่อไปครับ ก็มาดูฟังก์ชันนะครับ sqrt นะครับ มันก็คือ square root นั่นเองนะครับ ถ้า ค่าเป็นแบบนี้นะครับ สมมุติเป็น square root ลบ8นะครับ p เป็นลบ8นะครับ ก็คือไม่กำหนดนะครับ ก็คือ ไม่มีค่าในระบบจำนวนจริงนะครับ ถ้าเป็น root ของจำนวนที่ติดลบนะครับ แบบนี้นะครับ สมมุติว่า root 9ก็จะได้เท่ากับ 3 นั่นเองนะครับ แบบนี้ อันนี้คือเป็น square root นะครับ มาดูฟังก์ชันตัวต่อไปครับ ตัวต่อไปก็จะเป็น ln นะครับ ก็คือ log ฐาน e นะครับ ก็ลองกดไปครับปึ๊บ ln นะครับปึ๊บ ก็จะได้ค่าออกมาเป็น ln p อย่างนี้นะครับ ก็เท่ากับ 2.20 ก็คือ ln 9 นะครับ ตัวเลขที่อยู่หลัง ln นะครับ ถ้าเปลี่ยนเป็นลบดูบ้างจะเกิดอะไรขึ้นครับ ก็จะหาค่าไม่ได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นตัวเลขที่อยู่หลัง ln นะครับ ก็จะต้องเป็นจำนวนที่มากกว่า หรือเท่ากับ0นะครับ เป็น0ได้ไหมลองดูนะครับ เป็น0ก็จะเป็นลบ infinity นะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้มากกว่า0ไปแล้วกันนะครับ สมมุติเป็น 0.01 อย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นลบ 4.61 อย่างนี้นะครับ ก็จะได้ค่าออกมาเป็นลบนะครับ ถ้าเป็น ทศนิยมที่น้อยกว่า1นะครับ แบบนี้นะครับ ต่อไป ไปดู log ครับ ก็เป็น log ฐาน 10 นะครับ log ก็คือ log ฐาน 10 นะครับ log p ค่าที่ได้ออกมานะครับ ก็จะแตกต่างกันกับ ln p นะครับ เพราะว่า ln คือ log ฐาน e นะครับ ฐาน e ก็ประมาณ 2.71 นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ log ก็จะเป็นฐาน 10 นะครับ ก็คือ 10 ยกกำลังอะไรแล้วมีค่าเท่ากับ p นั่นเองนะครับ ตัวนี้ 2 ยกกำลังอะไรแล้วมีค่าเท่ากับ p นะครับ แบบนี้นะครับ 2.71 นะครับ ไม่ใช่ 2 ตรงๆนะครับ 2.71 ยกกำลังอะไรมีค่าเท่ากับ 2 นะครับ ไปดูฟังก์ชันตัวต่อไปครับ sin num นะครับ จะหมายถึงอะไรครับ มาดูนะครับ สังเกตนะครับ sin num p นะครับ p ตอนนี้เป็นเลข 2 นะครับ สมมุติว่าเราเพิ่มค่า p ไปเรื่อยๆนะครับ ค่าของ sin num นะครับ สังเกตค่าของ sin num นะครับ p เพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ sin num ก็ยังเป็น 1 อยู่นะครับ แต่ถ้าให้ตัว p ติดลบครับ สมมุติลบ8นะครับ ปึ๊บค่าของ sin num p นะครับ ก็จะเป็นลบ1นะครับ ถ้าลดลงไปอีกครับ ค่าของ sin num นะครับมันก็คือเป็นค่าที่แสดงเครื่องหมายของตัวเลขนั้นนะครับถ้าเครื่องหมายเป็นลบ นะครับค่าที่ได้จะออกมาเป็นลบ1นะครับเครื่องหมายเป็นบวก นะครับค่าที่ได้ออกมาก็จะเป็น1นะครับแล้วถ้าเป็น0นะครับลองดูครับ ก็จะได้ sin num p นะครับก็จะออกมาเป็น0นะครับก็คือไม่เป็นบวกไม่เป็นลบนะครับ0นะครับ ฟังก์ชันตัวต่อไปครับ ใช้ round นะครับ round p round ก็คือค่าประมาณนั่นเองนะครับลองดูครับ ลองเพิ่มค่า p นะครับ 0.01 นะครับค่าที่ได้ออกมาก็ยังเป็น0อยู่นะครับเป็นค่าประมาณนะครับ บวกเพิ่มขึ้นไปอีกครับปึ๊บ เป็น 0.5 นะครับก็เพิ่มขึ้นมาเป็น1นะครับเป็นค่าประมาณจำนวนเต็มนะครับ สมมุติเป็น 12.7 นะครับค่าประมาณที่ได้ก็จะเป็น 13 นะครับ round p จะเป็น 13 ครับถ้าติดลบเข้าไปเป็นยังไง ก็จะกลายเป็นลบ 13 นั่นเองนะครับ นี่คือค่าประมาณนะครับก็คือ เราปัด เศษขึ้นนั่นเองนะครับถ้ามากกว่าหรือเท่ากับ5นะครับก็ปัดขึ้นมาเป็นจำนวนเต็มนะครับ ฟังก์ชันตัวต่อไปครับ ก็จะเป็น trunc นะครับมาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรครับปึ๊บ trunc กับ round นะครับมีความ คล้ายเคียงใกล้เคียงกันนะครับใกล้เคียงกันหมายความว่า สังเกตดูนะครับถ้าเกิดเปลี่ยนเป็น 13.3 13.3 นะครับ ค่าที่ได้ของ round p ก็จะเป็น 13 นะครับ trunc p ก็เป็น 13 เหมือนกันนะครับอันนี้คือ 13.3 นะครับได้เท่ากันเลยทีนี้เรามาดู 13.8 ดูครับ round p นะครับจะเปลี่ยนเป็น 14 เห็นไหมครับแต่ trunc p นะครับยังเป็น 13 เหมือนเดิม นั่นหมายความว่าอะไรครับเราสังเกตเห็นอะไรบ้าง นั่นก็คือ round p คือค่าประมาณที่ปัดขึ้นนะครับนี่ จุดทศนิยมนะครับมากกว่าหรือเท่ากับ5เนี่ยปัดขึ้นไปเลยนะครับแต่ trunc p จุดทศนิยมเป็นเท่าไหร่ก็ช่างนะครับตัดทิ้งหมดเลยครับเห็นไหมครับลองเปลี่ยนค่าดูครับเป็น 33.2 ก็จะ ได้เท่ากันเห็นไหมครับแต่ถ้าเป็น 33.9 ค่าที่ได้ของ round p จะเป็น 34 ส่วน trunc p นะครับจะเป็น 33 นะครับ ก็ขอแนะนำฟังก์ชันเบื้องต้นนะครับ ที่ จะนำไปใช้ในการประยุกต์สร้างนิพจน์ทางคณิตศาสตร์ขึ้นมาต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ